สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง WichanPhoto ในคลิปที่แล้วนะครับผมพาเพื่อนๆเดินทางไกลจากจังหวัดมหาสารคามไปที่จังหวัดน่านไปช่วยน้องๆกลุ่มหนึ่งที่จังหวัดน่านที่อำเภอนาน้อยนาหมื่นแล้วก็เวียงสาซึ่งน้องๆเขาเรียกตัวเขาเองว่าเป็นกลุ่ม ส่งเสริมการท่องเที่ยวของ จังหวัดน่านตอนใต้นะครับหรือเขาตั้งกลุ่มในเพจว่าแอลน่านใต้นะครับน้องๆกลุ่มนี้เขาลำดิกันว่าเขาจะ ทำคอนเทนต์ออกมาเพื่อที่จะผลักดันในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมของจังหวัดน่านตอนใต้ผมเดินทางมาเพื่อช่วยน้องๆที่นี่นะครับในการคัดสรรเพื่อจะหามุมถ่ายภาพสวยๆของแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เนื้อหาของวัฒนธรรมเพื่อนำเสนอออกมาเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เซตเป็นมุมถ่ายภาพสวยๆเอามาถ่ายภาพนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันจากคลิปที่แล้วนะครับผมทำไป2คลิปแต่ทีนี้พอผ่านมาในช่วงเดือนเมษาหลังสงกรานต์มานิดนึงผมกลับมาที่นี่อีกครั้งฮะผมกลับมาเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราสำรวจกันยังไม่เสร็จมันยังมีอีกหลายเรื่องราวที่เรายังไม่ได้นำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชนเผ่าพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านนะฮะผมกลับมาที่นี่คราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการเซตภาพถ่าย เชิงวัฒนธรรมของสาวๆจังหวัดน่านที่นี่อย่างที่ผมบอกครับในคลิปที่แล้วผมพาเพื่อนๆไปถ่ายน้องฝนนะฮะซึ่งเป็นสาวสวยของจังหวัดน่านคนหนึ่งเลยวันนี้ผมกลับมาแล้วผมมีนางแบบใหม่ด้วยเราจะมาเซตภาพถ่ายบนบ้านหลังเก่าๆหลังนี้นะฮะบ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านแบบเดิมๆของคน จังหวัดน่านในสมัยโบราณเลยนะครับบรรยากาศนี่คือแบบเดิมๆเลยแล้วเราก็จะเอาสาวๆยุคใหม่นะครับมาแต่งตัวแบบสาวๆเมืองน่านในยุคโบราณใช้ผ้าซิ่นแบบลายโบราณโบราณนะครับมาถ่ายมาเซตเรื่องราวที่สวยงามที่เป็นเรื่องราวที่เป็นวัฒนธรรมในยุคโบราณนะครับดึงกลับมาอีกครั้งแล้วก็ถ่ายให้ได้กลิ่นอายของความเป็นน่านมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันเดี๋ยวไปติดตามกันดูนะครับว่าคลิปนี้เราจะได้ภาพสวยๆกันไหมไปดูกันครับ แล้วเราก็จะมาแนะนำสมาชิกของเรานะครับจากคลิปที่แล้วแนะนำนี่ครับครูอาร์ต ช่วยแนะนำนางแบบแล้วก็เครื่องแต่งกายของน้องๆวันนี้หน่อยครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ ได้ครับครับวันนี้จะเป็นธีมสาวน่านใต้นะครับ location ก็คือบ้านแม่อุ้ยฮองนะครับ ชุดเสื้อผ้าจะเป็นธีมแบบสาวน่านใต้
โอ้มาในชุดแดงนะวันนี้นะ
ผ้าถุงเป็นสีแดงครับผ้าถุงจะเรียกว่าผ้าถุงหลายน่านหรือว่าเชียงแสนคำว่าเชียงแสนเนี่ยแปลว่าอะไรก็ช่างที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเชียงแสนแปลว่า ก่อนยุคหรือว่าโบราณครับเช่นยกตัวอย่างเช่น
อืม
ผ้าสิ้นตีนจกหงดำลายเชียงแสน
อืม
ครับแล้วก็ พระในยุคสมัยเชียงแสนอาจจะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับคือของที่มาจากยุคโบราณจะเรียกว่ายุคเชียงแสนของล้านนาครับแล้วก็ของน้องอีกคนนึงเป็นตีนจกน่านใต้นะครับ
อืม อืม
ลายดอกเคี้ย
อ๋อตีนจกนี่หมายถึงแถบแดงๆนี่นะ
ครับลายดอกเขีย ตีนจกแปลครับตีนจกนี่คือส่วนท่อนล่างของผ้าถุงคนเหนือจะเรียกว่าตีนจกครับ
โอ้สวยมากสวยมาก
ด้านใต้เราจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเราครับส่วนมากทาง
ผืนละเท่าไหร่ครับเนี่ยครูอาร์ต
ครับ อันนี้จะอยู่ที่ 7,000 ครับแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่วัสดุบางวัสดุถ้าเป็นใหม่ก็อยู่ที่10,000 15,000ครับ ครับ
สวยอันนี้ไม่ใช่ไหมเหรอครับ
อันนี้เป็นฝ้ายทอฝ้ายเข็นมือครับฝ้ายทอมือครับ
อ๋อ
แล้วก็อันแต่ตัวนี้เป็นฝ้าย สอดด้วยดิ้นโลหะครับ ดิ้นโลหะก็จะเป็นนำเข้าจากอินเดียครับ
แล้วครูอาร์ตถืออะไรอยู่อ่ะครับ
ครับของขวานี่เป็นคนเหนือน่านคนน่านอ่ะจะเรียกว่าขันแอล ขันแอลคำว่าแอลแปลว่าเอว
เหมือนภาษาอีสาน
ถ้าภาษาภาคกลางก็คือ พานแว่นฟ้าครับอันนี้แต่คนเหนือคนเมืองจะเรียกว่าขันแอลคือวัสดุจากเงินครับแล้วก็อันนี้
ขันมีแอล
ภาคกลางก็จะเรียกว่า ขันน้ำพานรองแต่เราจะเรียกว่าสลุงสลุงก็คือขัน
สลุงหลวงขันใหญ่
สลุงหลวงใช่ครับสลุงหลวงแปลว่าขันใหญ่อันนี้ก็คือสลุงจะเป็นลาย12นักษัตรครับในการประกอบฉากวันนี้นะครับข้างบนของเราจะเป็นธีมสาวปั่นฝ้ายครับ
อ๋อโอเค อ๋อวันนี้เราจะทำซีนสาวฟันฝ้าย
สาวปั่นฝ้ายนะครับ
เดี๋ยวให้เก๊กแนะนำน้องๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
น้องเก๊กเข้าไปใกล้ๆน้องหน่อย
สวัสดีครับน้องคนแรกน้องเกดครับ
สวัสดีครับ
น้องกำลังจะขึ้นม.6 นะครับตอนนี้
สวยใช่
สาวน้อยจากนาหมื่น
อ๋ออันนี้น้องมาจากนาหมื่น
จากนาหมื่นครับ
เมื่อคราวที่แล้วนี่เราถ่ายน้องฝนนี่มาจาก
อยู่ที่นาน้อยครับนาน้อยครับผม
นาน้อยอ๋อน้องมาจากนาหมื่นอำเภอใกล้ๆกันเนาะ
ครับ อำเภอใกล้กันครับ
โหสวยน้องน่ารักมาก
อีกคน น้องเอิงเอ้ยนะครับ
นี่ครับ
นี่สาวน้อยกำลังจะขึ้นม.3 นะครับ
โอ้
สูง 170 นะครับ
สูงมาก
สูงมาก
สูงมากดูดิสูงกว่าเก๊กอีกอะ
<laughs> สูงมากครับสูงมาก
สูงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เก๊กบอก
170เท่าไหร่170 กว่าไม่ชัวร์
170 กว่าม .3
กำลังจะขึ้นม.3
แสดงว่าเพิ่งจบม.2
เพิ่งจบม.2
จบม .2 กำลังขึ้นม .3 ครับ
ปาดติโถ
ยังไปได้อีก <laughs>
ยังไปได้อีก <laughs> สายนางงามสายนางงาม
สายนางงามครับสายประกวด
น้องเอิงเอย วันนี้เราจะถ่ายอะไรกันครับเก๊ก
วันนี้ก็มาในชุดล้านนาโบราณเนาะล้านนาโบราณครับ
เห็นเมื่อกี้ครูอาร์ตบอกว่าจะเป็นธีมเข็นฝ้าย
จะเป็นธีมแผ่นฝ้าย
เราจะถ่ายด้วยเซตแฟลชเนาะ
ประมาณนั้น ใช่ครับ โอเค
อันนี้บ้านหลังนี้ใครจะอธิบายให้พี่ฟังได้ว่าเป็น
ครูอาร์ตดีกว่าครับ
บ้านยังไงอันนี้นี่ผมถอยออกมาให้
เดี๋ยวครูอัดอธิบายให้นะครับครับ
ครูอาร์ตขยับมาอีกลูกเดี๋ยวผมจะให้ครูอาร์ตแนะนำนะครับว่าบ้านหลังที่เราจะมาถ่ายวันนี้เนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงครูอาร์ตแนะนำหน่อยครับ
ครับครับบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านของคุณทวดนะครับ
คุณทวดของครูอาร์ตเอง
ของคุณทวดของครูอัดเองเลยค่ะอายุของบ้านก็ประมาณ100กว่าปีครับเพราะว่าของเราจะทำเป็น2
โอ้เก่ามาก
generation ก็คือ generation ข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่อายุ80ปีครับแล้วก็อีกตรงหลังจากบันไดขึ้นไปจะแบ่งเป็นเสาตั้งแต่เสาต้นที่3ฮะอันนั้นก็คือ100กว่าปี
อนุรักษ์ไว้เลย
อนุรักษ์ไว้เลยครับ
ปัจจุบันไม่มีคนอยู่
ปัจจุบันไม่มีคนอยู่ครับแต่ก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ครับ
ยังทำความสะอาดยังดูแลไว้อย่างดี
ครับยังทำความสะอาดดูแลได้ครับครับ
เราก็จะเอาสาวๆขึ้นไปนั่งเข็นฝ้ายบนบ้านหลังนี้
ครับข้างบนก็จะแบ่งเป็นโซนก็คือโซนครัวไฟหรือว่าห้องครัว
เดี๋ยวเราไปทัวร์ข้างบนดูอีกทีเนาะ
แล้วก็ ครับ ครับ
นั้นก็ส่วนด้านหลังนั่นก็จะเป็นสตาฟทีมงานของเรานะครับ ก็จะมีครูโต้งนะครับ ครูโต้งครับ แล้วก็น้องนองครับนู่น <laughs> อีกท่านเนี่ยประธานกลุ่มนี่แนะนำตัวเองหน่อยสิประธานกลุ่มเลยเนี่ย
แนะนำหลายรอบเลย
คลิปนี้ยังไม่แนะนำน้องต๊อกนะครับ เป็นประธานของกลุ่มเลย
ครับ
กลุ่มของเราชื่ออะไรนะ
ลืมตั้งหู
กลุ่มแอวน่านใต้ครับ
ติดตามได้ที่ไหนนะ
เพจกลุ่ม Facebook ครับ
กลุ่ม Facebook
ครับผม
ชื่อว่า
แอวน่านใต้ครับ
เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ให้นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมของเราครับว่าเราจะได้รูปสวยๆมาประชาสัมพันธ์ วัฒนธรรมด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ สิ่งที่มีคุณค่าของจังหวัดน่านใน3อำเภอที่เรียกว่าน่านใต้เนาะวันนี้เราจะนำเสนอเป็นภาพทางด้านวัฒนธรรมนะครับ
ตั้งหูให้หน่อย
เดี๋ยวไปดูกันครับ และแน่นอนครับนี่ก็จะเป็นงานแรกที่ผมเอากล้องตัวใหม่ของผมนะครับมาออกงานนั้นก็คือเจ้า Panasonic Lumix S5 Mark II ที่ผมเพิ่งแกะกล่องเลยนะฮะแล้วก็เอาขึ้นมาที่น่านมาถ่ายทริปนี้เป็นทริปแรกเรามาดูกันครับว่าศักยภาพของกล้องตัวนี้จะออกมาเวลาผมถ่าย fine art ได้สวยงามแค่ไหนโดยเฉพาะงานนี้นะผมใช้งานร่วมกับแฟลชด้วย มาดูกันครับ
ร้อนร้อนมากไปหรือเปล่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายทำของเรานะครับ
เดี๋ยวจะได้เปลี่ยน
น้องๆทีมงานก็เริ่มถ่ายกันแล้ว
ด้วยรูปเดียวก่อนก็ได้ จะเอาคู่มาใส่
เป็นซีนที่น้องเขาจะปั่นฝ้ายครับตอนนี้ผมก็ตั้งแฟลชตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้น้องๆเขาถ่ายก่อนเดี๋ยวผมจะมาคิวท้ายๆนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ เดือนเมษา น้องก็ต้องอดทนกันหน่อย โอ้ย original มากต้องเอาเท้ายันไว้อย่างนี้เหรอคุณอาร์ต
ผมชอบแสงข้างหลังนะเส้นผมชอบนะ
original เลยครับอันนี้เป็นฝ้ายเนาะ ข้างในตะกร้านี่ก็จะเป็นฝ้าย เวลาน้องจะปั่นฝ้ายน้องก็จะเอาเท้ายันอย่างนี้
คือยังไงก็ต้อง
น้องเอิกเอยนะใช่ไหมลูก
ถ้าเราถ่ายรูปแนว
จะเป็นคนถ่ายซีนแรกนี้
วิถีชีวิตอ่ะมัน
นี่ครับเดิมๆดิบๆแบบนี้เลย
ถ้าเราให้มันสาดตรงตัวแบบ
เวลาเขาปั่นฝ้ายเขาจะใช้เท้ายันไว้ที่เขาเรียกอะไรเนี่ยฮะอักบ่ ครูอาร์ต
เพียนครับ
ฮะ
เพียน
เพียน
คนเหนือจะเรียกว่าเพียน
เพียน
เพียน
เอาที่เอาไว้ปั่นไฟนะถ้าอีสานเรียกอะไร โอ้สมาชิกท่านไหนรู้ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับ
คนเหนือ
ครูอาร์ตบอกว่าเพียน
เพียน
นะเป็นเพียนปั่นฝ้ายเราก็จะใช้เท้ายันแบบนี้เลย คนสวยทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะครับ เอาตีนยัน <laughs> ก็ยังสวยเลยอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยจังเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เช็ดเหงื่อนิดหน่อยเช็ดเหงื่อนิดหน่อย
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยโอ้ยอันนั้นเขาเรียกปิดหน้าเขาไม่ได้เรียกเหนื่อย หัวเขาไม่เรียกเช็ดหน้าว่าโอ้ยเหนื่อยจัง
เออเอาใช้ผ้าซับ
กระแดะเยอะๆจะเข้าไปตีบิ๊กแกนอ่ะ
อากาศร้อนมากครับ
เป็นคนบ้า
ครับคิวนี้จะเป็นคิวผมถ่ายแล้วครับหลังจากที่เพื่อนๆเขาถ่ายกันแล้วผมก็จะเก็บบรรยากาศเก็บเนื้อหาให้ได้เป็นเนื้อหาของสาวปั่นฝ้ายนะครับสาวเข็นฝ้ายเป็นสาวเมืองน่านใส่ชุดผ้าไหมมาเข็นฝ้ายเป็นภาพอะไรที่หาดูยากมากๆครับมาลองกันเลยครับกับ S5 Mark II
หายยัง
ซีนแรกของเขาด้วยนะครับมาลุ้นกัน
เก็บหายเลย
มา action ให้พี่หน่อยลูก
ได้400
น้องเอ๋ยโอเค ไม่ต้องสนใจกล้องนะลูกมองไปที่ อุปกรณ์ที่เราทำงานเลย
จะอ่านค่าเพี้ยนนะ
โอเค ใบที่หนึ่ง
แล้วก็หมุน
ใบที่สองโอเคเดี๋ยวผมปรับค่านิดนึง หนึ่งสอง โอ้สวยครับ ใบถัดไป อีกใบหนึ่ง โอเคสวยครับ สวยครับ เก๊กพี่วานหน่อยครับเอา reflect อัดครั้งนี้เข้ามาอีกนิดนึง ผมว่าครูอาร์ตยกไฟขึ้นมานิดนึงได้ไหมไฟตัวนี้ครับแฟลช ผมรบกวนหน่อยนะยกขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึง โอเคแล้วเล็งใส่น้องนะเล็งให้ตรงกับน้องนะ โอเคเดี๋ยวถอยนิดนึงโอเคเดี๋ยว หนึ่งสอง โอ้สวยครับหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง โอเคอีกใบนึงครับ เปลี่ยนท่าที่ลูกมองไปมองมาหนูมองหนูทำจริงๆเลยนะหนูหมุนมันจริงๆเลย แล้วมองตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ตอนไอ้ฝั่งทางนี้มาทางที่มือที่หนูกำฝ้ายอยู่
มองไล่มามองไล่มามองไล่ตามเส้นฝ้ายมา
หนึ่งสอง ไล่ตามเส้นฝ้ายมาเรื่อยสองหนึ่งสอง
ยิ้มจ้ายิ้มแบบ
หนึ่งสองทีนี้มองมาขวาสุด ซ้ายมือสิเนาะซ้ายมือน้องอะลูกซ้ายสุดหนึ่งสอง โอเคตอนนี้เราจะเปลี่ยนนางแบบนะครับผมให้น้องนางเอ๋ยไปพักแล้วก็ให้ครูอาร์ตจัดเอาน้องเกดเข้ามาเป็นนางแบบแทนผมก็จะถ่ายมุมเดิมไว้นิดนึงแล้วหลังจากนั้นผมก็จะถ่ายมุมแคบเข้าไปเพื่อที่จะให้เกิดความ แตกต่างของมุมภาพซึ่งการถ่ายในรอบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปนั่งอธิบายไอเดียของผมผมจะถ่ายไม่เหมือนกับการถ่าย Studio นะผมถ่าย Studio ผมใช้ f8 นะครับแล้วก็ล็อก speed ไม่เกินค่า sync แต่ภาพใบนี้ผมต้องการภาพชัดตื้นนะฮะผมถ่ายที่ 1.8 เลยแล้วก็ใช้วิธี High Speed Sync นะครับ sync เข้ามาเพื่อให้ได้ Depth of Field ที่ค่อนข้างบางในขณะเดียวกันผมต้อง balance ISO เพื่อที่จะเก็บแสง ambient ของแสงที่มันลอดเข้ามาในบริเวณบ้านซึ่งตอนนี้ก็มันก็ค่ำลงเรื่อยๆผมต้องคอยเลี้ยง ISO เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีนะฮะว่า ผมทำงานไม่เหมือนในการถ่ายใน Studio ทั่วๆไปนะครับมันเป็นการรักษาสมดุลระหว่างแสงแฟลชกับ ambient เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนผมถ่ายไปด้วยมาดูครับว่าน้องผมจะถ่ายน้องเอิงเอยออกมาสวยไหมมาดูครับ ครับสำหรับการถ่ายซีนนี้ผมต้องมานั่งอธิบายการเซตกล้องผมใหม่ให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นการถ่ายใน Studio เนี่ยผมจะมีค่า default อยู่ที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆไปหลายครั้งเนาะผมจะเริ่มต้นด้วยค่า f8 แล้วก็ตั้งค่า speed shutter ไว้ที่ประมาณ 200ถึง250 ซึ่งเป็นค่า X sync ของกล้อง Panasonic ที่ผมใช้เนาะแต่ทีนี้เนี่ย ในซีนนี้ที่ผมมาถ่ายข้างนอกเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความซับซ้อนของแสงและมันไม่ใช่ Studio นะครับตัวบ้านมันจะมีแสงที่สอดมาจากด้านหลังเป็นแสงพระอาทิตย์ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้ว ซึ่งผมคำนวณไว้แล้วว่าตอนนี้มันใกล้ค่ำแล้ว ตอนที่ผมถ่ายเนี่ยแสง ambient ที่มันกระทบ ที่บริเวณด้านหลังของตัวฝาบ้าน แล้วก็ที่มันลอดมาจากระเบียงผมคิดว่ามันจะมืดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมก็อยากจะให้แสงพวกนี้สอดเข้ามาในภาพด้วย ในปกติใน Studio เนี่ยเราจะมีการ test ค่า default ของกล้องเพื่อไม่ให้แสง ambient เข้ามากวนนะฮะแต่งานนี้ผมต้องการแสง ambient แล้วเวลาที่พระอาทิตย์มันมืดลงมืดลงเรื่อยๆเนี่ยผมจะต้องเลี้ยงค่า ambient เนี่ยให้คงที่เอาไว้หรือใกล้เคียงเดิมที่สุดด้วยการปรับ ISO นะครับ ISO เนี่ยมันจะมีผลต่อการ ขยับของค่า ambient รักษาสมดุลของด้านหลังเอาไว้ ดังนั้นการที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะใช้การถ่ายภาพด้วยโหมด A แล้วก็วัดแสงที่แสง ambient เป็นหลักนะครับผมจะตั้งเป็น A โหมดนะครับถ่ายแล้วก็ให้กล้องเนี่ยมันคำนวณ speed shutter อัตโนมัติ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าบ้านหลังประมาณนี้แล้วแสงที่มันจะเปลี่ยนไปเนี่ยค่า High Speed Sync ผมจะเกินไหมเพราะว่าผมถ่ายคิวตอนที่ถ่ายเนี่ยมันผมถ่ายคิวสุดท้ายแล้ว แต่ตอนที่ set scene เนี่ยแสงมันยังแรงอยู่ มันยังแรงอยู่ ผมวัดแล้วมันเกินค่า X Sync ดังนั้นเมื่อแสงที่ ambient เนี่ยมันเกินค่า X Sync เนี่ยผมก็จะตัดปัญหาเลยดีกว่า เพราะผมดีไซน์ไว้ด้วยว่าผมต้องการถ่ายแค่ f 1.8 ผมกลัวค่า speed มันวิ่งเลยดังนั้นถ้ามันเมื่อผมมาใช้ A โหมดเนี่ยผมจะปล่อยมันเลยเลยก็เลยครับ ผมต้องการ 1.8 แล้วถ่ายด้วยโหมด A ดังนั้นผมก็เลยตั้งกล้องมาที่ 1.8 แล้วปรับเป็นโหมด A แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ปรับ trigger เป็น High Speed Sync เลย ก็คือแล้วแต่ดวงราคาเนี่ยว่าค่า X Sync ผมจะวิ่งเลยขึ้นไปนะครับ speed เนี่ยมันจะเลยค่า X Sync ขึ้นไปเนี่ยผมก็ไม่มายแล้ว แล้วถ้ามันค่ำลงค่ำลง คือถ้ามันไม่เกินก็ดีไป ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แต่ว่าถ้ามันเกินเนี่ยตัวแฟลชมันก็จะทำงานในระบบ High Speed Sync ให้ผมทันที ซึ่งจะทำให้ผมสามารถรักษาสมดุลระหว่างแสงแฟลชที่ไปกระทบแบบเนี่ยได้พอดี ในขณะเดียวกันผมก็เลี้ยงค่า ambient ด้านหลังด้วย ISO นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักคิดง่ายๆในการถ่ายผสมระหว่างแสงแฟลชกับแสง ambient นะครับ เราต้องคิดหลักการพื้นฐานแบบนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องคิดนะครับ ก็คือต้องรักษาสมดุลของแสงแฟลชกับแสงด้านหลัง แต่แสงที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอนี่ไม่ใช่แสงของแฟลชครับ มันเป็นแสงของ LED ที่เขาเอาไว้ส่องเพื่อจะถ่ายวิดีโอ เอาไว้ให้เราบริหารจัดการองค์ประกอบภาพได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้ reflector เนี่ยเข้าไปเปิดด้านซ้ายเพื่อให้เงาไม่แข็งเกินไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เปิดความสว่างของเงาขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ สาวๆเมียงมองข้างหน้าต่าง
สวยครับ
หันมองกันสิลูก นี่
อดทนไว้อดทนไว้ลูกอดทนไว้ วิดีโอน่ารักหน่อย
เอาโพสครับโพสโพส
ถ่ายรูปหมูรวมกัน
ไม่ได้ขาดไม่ได้ครับคนสำคัญเลย ขาดไม่ได้
อันนี้เป็นซีนปิดง่ายๆนะครับเราน้องๆลงมาถ่ายแบบง่ายๆเลย เพื่อเก็บ portrait สวยๆให้น้องๆแล้วก็ถือโอกาสดูศักยภาพกล้องของ S5 Mark II ด้วยนะครับ
เดี๋ยวทำไม mini heart เองไม่เหมือนกันวะ
เดี๋ยวรอดูตอนคิวผมถ่ายนะครับ
เองนัดกันสิลูก
mini heart บ้านใครบ้านมัน
หนึ่ง
นั่นแหละสวยจ้า
สามดีน่ารักมาก
ทีนี้ผมจะมาถ่ายซีนง่ายๆครับเพื่อเอาไฟล์ของ S5 Mark II ไปให้เพื่อนๆดูว่าไฟล์หลังกล้องง่ายๆ basic ที่แสงธรรมดาธรรมดาตอนนี้มันเย็นลงมากแล้วนะครับว่าไฟล์ของเจ้ากล้องตัวนี้มันสวยแค่ไหนไปดูกันครับ มาลูกโพสง่ายๆเลยนะ ครูอาร์ตจัดหน่อย มาลูกโพสมาง่ายๆเลยลูกหนึ่งสอง ชิดกันอีกนิดนึงชิดกันอีกนิดนึง หนึ่งสอง ยิ้มยิ้มลูกเงยยิ้ม หนึ่งสอง ขอใกล้เข้าไปอีกนิดนึง หนึ่งสอง ยิ้มเงยยิ้มลูก โอเค โอเค ไปดูไฟล์กันครับ นี่แหละครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการถ่ายภาพที่ช่องของเรามีนำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ